Oh, oh, oh. No, no, no. Yeah. เสียงของเธอในวันนั้นที่เธอบอกกับฉัน ฉันยังจำมันได้ดีจนตอนนี้ มือของเธอที่เคยจับ
ภุชคริษฐ์เทพนาคาตอนที่ 5 กายทิพย์ของเทพหนุ่มรูปงามเดินตามหลังท่านเทวดาผู้ชราเข้าไปนั่งในวิหารแห่งนั้นด้วยจิตใจที่อิ่มเอิบสุขสงบ
ฉันจำ
เสียงสวดมนต์กระหึ่ม เปี่ยมพลังพุทธานุภาพก้องกังวาน ที่แท้ เสียงสวดมนต์นี้ก็ดังมาจากโอษฐ์ที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยสักนิดของเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่กำลังนั่งหลับตาขัดสมาธิอยู่ในวิหาร สักพักที่เบื้องบนพลันปรากฏแสงสว่างเจิดจ้า ทำให้เสียงสวดมนต์แผ่วหาย เหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายรวมถึงเทพนาคาหนุ่มและท่านเทวดาผู้ชราต่างขยับองค์ขึ้นนั่งคุกเข่าโดยพร้อมเพรียง พนมมืออัญชลีหว่างอก ทุกองค์พร้อมเพรียงยกมือไหว้พนมวันทาจดศีรษะ ก่อนที่จะก้มกราบอภิวาทลงแนบพื้น ด้วยท่าทีที่นอบน้อมงดงามถึงสามครั้งสามครา เพราผ่านไปหลายชั่วยาม ร่างสูงสง่าสว่างแสงบารมี พลันขยับกายเล็กน้อย และค่อยๆถอนจิตสมาธิที่นิ่งสงบ ดั่งบึงน้ำลึกอันเย็นฉ่ำ ดวงเนตรเรียวยาว กระพริบปริบสองสามครา เสียงพระธรรมยังคงก้องกังวาน เทพเทวดานางฟ้า และชาวสวรรค์ทั้งหลาย ยังคงนั่งขัดสมาธิสดับฟังพระธรรมอย่างมิรู้เบื่อ ท่านเทพนาคาภุชคริษฐ์ทอดถอนใจบาง สำนึกตนว่ามิอาจจะเพลิดเพลินอยู่กับความสงบสุขเช่นนี้ได้นานนัก เพราะเรื่องทางโลกยังคงเป็นเสมือนบ่วงบาปที่มัดตรึงให้เป็นภาระที่ท่านเทพต้องสะสาง ร่างโปร่งแสงของเทพนาคาขยับกายาที่เบาวิบขึ้นนั่งคุกเข่าในท่าเบญจางคประดิษฐ์ แล้วน้อมกราบพระพุทธองค์ด้วยความเคารพและซาบซึ้งจิตในรสพระธรรม จากนั้นกายาทิพย์โปร่งเบาก็เคลื่อนไหวออกจากลานไตรทัศนาลัยอย่างเบากริบ มิได้กระทบกระเทือนหรือก่อกวนญาณหยั่งรู้ของเหล่าเทพเทวดานางฟ้าที่กำลังประทับนั่งอยู่ในลานธรรม ท่านเทพนาคาก้าวเคลื่อนกายาลอยเหนือกลุ่มหมอกควันสีขาว ไปจนเกือบจะถึงปากทางเข้าออกเทวโลก ทันใดนั้น พลันมีคลื่นเสียงจากพลังจิตแทรกผ่านมวลหมอกเมฆามากระทบดวงจิตสัมผัสของภุชคริษฐ์ ท่านเทพนาคา เหตุใดท่านจึงรีบร้อนจะลงสู่เบื้องล่างเช่นนี้เล่า ขอท่านอยู่สนทนากับข้าสักประเดี๋ยวจะได้หรือไม่ ประโยคนั้นทำให้ร่างสูงชะงัก มุมปากเรียวงามพลันคลี่ยิ้มอ่อน ก่อนจะกล่าวโดยมิจำเป็นต้องหันกลับไปมองผู้ที่ส่งเสียงทัก ท่านเทวดาวิสุทธิ์กุณโฑ ร่างสูงหันกลับไปมองช้าๆ ท่ามกลางหมอกสีขาวสะอาดบริสุทธิ์ของปุยเมฆบาง มีร่างงดงามเปล่งแสงสีทองเรือง ยืนสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น ภุชคริษฐ์ขยับเคลื่อนเข้าไปใกล้ร่างเรืองทองนั้น จนมองเห็นใบหน้างดงามชัดตา ท่านเทวดาผู้เปี่ยมบารมีสูง กำลังส่งยิ้มอ่อนโยนให้เขา ไม่พบเจอท่านมานานนัก ในเมื่อท่านขึ้นมาที่นี่ ไยไม่อยู่บนนี้อีกสักหน่อย เมื่อตะกี้ข้านั่งบำเพ็ญสมาธิอยู่ที่ทิพยเวท แล้วสัมผัสได้ถึงไอเทพของท่าน จึงรู้ว่าสหายข้าภุชคริษฐ์กลับขึ้นมาบนสวรรคาลัยแล้ว ข้ารู้สึกยินดียิ่งนัก จึงได้รีบมาดักรอท่านอยู่ตรงนี้ เพื่อจะเชิญท่านไปพักผ่อนที่ทิพยเวทของข้าสักครา ภุชคริษฐ์ฟังคำเชิญของท่านกุณโฑ ก็ทอดถอนสลดใจ ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วชัด กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ตัวข้านี้ก็ต้องเป็นไปตามกรรมเช่นกัน อาสนะบนนี้ยังร้อนระอุสำหรับข้า ข้าจึงจำเป็นต้องขจัดความร้อนให้สิ้นเสียก่อน จึงจะสามารถกลับมาบำเพ็ญเพียรบารมีต่อไปได้ เทวาวิเศษกุณโฑได้สดับฟังเช่นนั้น จึงกล่าวว่า ประเสริฐยิ่ง ประเสริฐยิ่ง ท่านผู้ยินยอมต่อกรรม ข้าขออวยพรให้ท่านผ่านพ้นไปได้ทั้งหมด ข้าก็คงมิอาจจะรั้งท่านไว้อีกแล้ว เพราะเวลาของเทวโลกกับเวลาของมนุษย์โลกมันแตกต่างกันมากเหลือเกิน ท่านจงรีบกลับไปเถิด ไว้ข้าจะรอจนกว่าเคราะห์กรรมของท่านจะหมดสิ้น วิเศษกุณโฑกล่าวด้วยความเข้าใจในสหาย แต่ก็ไม่วายตักเตือนในสิ่งที่เขารู้ แต่ก่อนที่ท่านจะไป ข้ามีเรื่องจะบอก บัดนี้เทพแห่งขุนเขารวินทรเทวา ได้สัมผัสถึงการหวนกลับคืนสู่แดนมนุษยภูมิของท่านแล้ว เพียงแต่บ่วงกรรมยังสะกดรวินทรเอาไว้ให้อยู่ที่เดิม แต่ข้าเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะต้องหาทางไปเจอท่านจนได้ รวินทร ภุชคริษฐ์อุทานชื่อนั้นด้วยสีหน้าหม่นหมอง สุดแท้แต่เวรแต่กรรมเถิด อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เมื่อข้ากลับลงไปที่มนุษยภูมิ ข้าก็เป็นได้แค่นาคาภุชคริษฐ์ที่มีร่างแท้เป็นบุรุษหนุ่ม ผู้ที่มิอาจจดจำเรื่องราวหนหลังได้ ชีวิตของข้าคงได้แต่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเคราะห์กรรมที่ถูกชะตากำหนด เทวาวิเศษกุณโฑได้ฟังเช่นนั้น จึงอมยิ้มบางแล้วกล่าวว่า ควรจะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเมื่อใดที่ท่านระลึกอะไรได้ และต้องการความช่วยเหลือจากข้า ก็รีบแจ้งให้ข้ารู้ ข้าไม่เคยรีรอที่จะช่วยเหลือท่านเลยสักครั้ง ขอบใจท่าน แต่เรื่องของกรรมก็ปล่อยให้ข้าได้ชดใช้จนถึงกาลสิ้นสุดเถิด หากเอาแต่หน่วงรั้งหรือหลบเลี่ยง ก็จักมิอาจจ่ายคืนจนจบสิ้น ภุชคริษฐ์บอกท่านเทวดาวิเศษกุณโฑอย่างจริงใจ ทำให้ท่านเทวดารูปงามถึงกับทอดถอนใจเบา ต้องยอมรับในการตัดสินใจของสหายภุชคริษฐ์ เข้าใจละ ข้าขออนุโมทนา แล้วถือโอกาสลาท่านตรงนี้เลย ใบหน้าสงบงดงามเรืองสว่างแสงบารมีสีทองระยับของเทวากุณโฑ พลันคลี่รอยยิ้มอ่อน ร่างสูงค่อยๆจางหายไปในหมอกขาวขุ่น เวลานั้นทั่วทั้งบริเวณพลันเกิดเสียงหัวเราะทุ้มกังวาน คำพูดของท่านเทวาวิเศษกุณโฑสะท้านสะเทือนไปทั่วบริเวณนั้น กิจฉังมัจจานะชีวิตัง สาธุ สาธุ สาธุ
Oh, oh, oh. No, no, no. Yeah. เสียงของเธอในวันนั้นที่เธอบอกกับฉัน ฉันยังจำมันได้ดีจนตอนนี้ มือของเธอที่เคยจับกันไว้ในตอนนั้น ฉันยังจำได้ดีไม่เคย